เออสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาในวันนี้อยู่ในเกม Mad Father part ที่สามใช่ไหม ที่สามเออสามถูกแล้ว อ่ะเราอยู่ใน part ที่สามนะฮะ ก็สำหรับโปรเจกต์ Halloween Halloween Day ป่ะวะ ยังไม่เคลียร์นะฮะ ก็หลังจากที่ผมสำรวจเอ่อ chapter ที่สองไปก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เรื่องราวของ อายะ ก็ดำเนินเรื่องไปอย่าง น่าขนลุกขนสู้นะฮะ อ่า ก็เรามา ผมจากที่ผมหัดเล่นมารอบนึง ทำให้ผมรู้รหัสว่ารหัสตู้เซฟนี่คืออะไร แต่ก่อนอื่นเรามาใช้นี่ก่อน กล่องเลือด อ่ะ snowball ไม่ได้ โอเคคุณ เยี่ยมเลย มันล็อก อ่า รหัสที่ผมได้ก็คือ นี่ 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 แน่แล้วเราจะได้ เอ่อ บางอย่างในตู้เซฟนะฮะ อืม คันหัวชิบหายเลย <laughs> ช่างแม่ง อ่า โอเค รู้สึกเป็นของที่แม่เก็บเอาไว้ในนี้นะ อ่า หึ เป็นของที่แม่ชอบที่สุดนี่นา ว้าว มันอยู่ที่นี่เอง เออ อืม น่าจะใช้ได้นะ โอเค แลบ แลมหรือไฟฉายเนี่ยแหละ อ้าว อะไร เหี้ยอะไรเนี่ย มีคำหยาบนิดนึงนะ ขอโทษ เอ้ยแม่อะไรเนี่ย ของที่แม่เก็บไว้นะฮะ คุณไม่รู้ว่าคืออะไร ผมจะแปลปริศนาให้ก็ได้นะฮะ ว่าที่ได้ เอ่อ เจ็ดสี่แปดสองนี่คือยังไง เดี๋ยวหลังจากฉากนี้แล้วกัน เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้ทำไมมันอยู่ในห้องนี้ เอ่อ you Mary Doctor หืม มึงคู่กันเรื่องไงเนี่ย พ่อ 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 อ้าว อายะ มาทำอะไรที่นี่เนี่ย ไม่บอกแล้วใช่ไหมพ่อกำลังทำงานอยู่อ่ะ ไม่ได้รู้เรื่องเลยใช่ไหมฮะ แต่แม่ เฮ้ย อะไรกัน โหไอเวน เงียบทำอะไรกันเนี่ย อย่าฉันรู้นะ แม่งแอบวูฮู้กันแน่นอนเลยเนี่ย อุ๊ย I can't believe this some girl and he trick off the street อย่าฉันรู้นะว่าผู้หญิงที่อยู่ในรูปอยู่ในนั้นคือใคร ฉันจะไม่ปล่อยไว้แน่ อืม โอ้โห แม่ของขึ้นนะฮะ พูดง่ายๆ เออ เกิดขึ้นอะไรเนี่ย เอา อู้เอาเอาเดินไปเดินมา ยี่หงุดหงิดหงุดหงิด ประมาณว่าหงุดหงิด โอ้โห เฟี้ยงของทิ้งอีก โอ้โห ปาข้ามห้องเลย เยี่ยมเลย เอ๊ะ แม่ เอ่อ ปกติแม่เป็นคนที่อารมณ์ดีนะ แต่มาครั้งนี้เธอดูเหมือนหงุดหงิด อืม มันเป็นของที่แม่ที่เขาโยนมาจาก อ่า ในห้องหนึ่งนะฮะ ก่อนที่จะเสียชีวิตไป ใช่ไหมเนี่ย อ่า ชุด I put the bag on the desk after it โอเคช่างแม่ง <laughs> เอ่อ เธอดูเหมือน take care นะ แล้วรู้สึกดี หลังมาแม่ก็ มีอะไรกับพ่อ <laughs> ไม่ใช่ที่ไหนแล้วเนี่ย โอเค ช่างแม่ง เอ่อ ซับมามุ mother mom เออ love พ่อ หรือพูดง่ายๆว่าแม่ เออ บางครั้งแม่ก็รักพ่อมากนะ จนตาย เออ take care the คำ ใช่ แม่ต้องไม่เป็นไรสิ ได้น้ำหอมของแม่มานะฮะ อ่า ก็ไม่รู้มันคืออะไร โอเค ขอบคุณมาก แม่ต้องเปิดตู้เซฟเล่นเปิดปิดแน่ ก็เราจะบอกให้ก็ได้นะฮะ ปริศนาที่ได้เจ็ดสี่แปดสองมานี่คืออะไร ปริศนาแรกก็คือ เดี๋ยว เปิดใบนี่ก่อน ไหนวะ อ่า นี่ ปะวะ ไม่ใช่ เอ๊ะ อยู่ไหนวะ เอ่อ ผมอยากให้คุณกลับไปดู part ที่สองนะ เพราะว่า ปริศนาที่เราได้กระดาษมาแผ่นหนึ่งที่มันเขียน ว่า เอ่อ มันจะมีหนึ่งถึงสี่ใช่ไหม รหัสที่ได้คือเจ็ดสี่แปดสองก็คือ อันแรกมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเขียนว่า Betty in the หนึ่ง เอส ที หรือชั้นหนึ่งนะฮะ Food is Hall ทิศตะวันทิศตะวันออก มันจะมีทั้งหมดเจ็ดอันนะฮะ ที่ชั้นหนึ่ง ซึ่งเจ็ดอันที่ว่านี่ก็คือ เอ่อ ผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร อันที่สองก็ โคมไฟลอย ศัพท์อังกฤษนะ โคมไฟลอยที่ห้อง Entertainment Hall ที่ชั้นไหนก็ไม่รู้ เอาเป็นว่าอยู่ข้างนอกแล้วกัน มีทั้งหมดสี่อันนะฮะ ก็เลยเป็นรหัสที่สอง ส่วนรหัสที่สาม Red Door in the Red Room ตุ๊กตาสีแดงมีหกตัวที่อยู่หลังม่านสองตัวทั้งหมดเป็นแปดนะฮะ ขอให้ก็คือให้คุณกลับไปที่ห้องตุ๊กตาสีแดง ที่ ห้องที่ผมเยอะๆจาก part ที่สองอ่ะที่ผมเล่นอ่ะ มันจะมีตุ๊กตาที่ซ่อนอยู่ตรง อ่าหน้าต่างผ้าม่านอยู่ทั้งหมด อีกสองตัวเป็นแปดนะฮะตุ๊กตามีทั้งหมดคือตุ๊กตาตัวแดงอ่ะที่นับมามีมีทั้งหมดหกตัวอยู่หลังม่านอีกสองตัวนะฮะเป็นแปดส่วนปริศนาสุดท้ายคือห้อง Painting the Reason Room จะมีทั้งหมดสองรูปนะฮะนั่นก็คือน่าจะเป็นรูปถ่ายก็เลยได้รหัสตัวที่สี่เพราะฉะนั้นคำคำตอบแรกก็คือเจ็ด ก็คือที่ รหัสตัวแรกคือเจ็ดรหัสตัวที่สองคือสี่รหัสตัวที่แปดรหัสตัวที่สามคือแปดตุ๊กตานั่นเองและรหัสที่รหัสสุดท้ายก็คือ มีทั้งหมดสองรูปที่ห้อง Planting in the Restroom นั่นแหละฮะก็เลยเป็นที่มาของว่าเจ็ดสี่แปดสอง เป็นรหัสที่เปิดตู้เซฟตรงนี้นะฮะอ่า ใครไม่เข้าใจก็ เปิด เว็บแล้วพิมพ์คำว่าชื่อเกมนี้นะฮะแล้วก็ไปหาคำว่าปริศนาเอาแล้วรับรองว่ามันจะเฉลยว่าเป็นเจ็ดสี่แปดสองโอเคครับไปต่อ ก็หลังจากที่ไขปริศนาห้องนี้มาได้ก็เราก็จะได้ของมาชิ้นหนึ่งนั่นก็คือ นี่ โอเคครับก็เหมือนเดิมไปที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกมาที่ตรงนี้ อ่า this the plenty อ่า อีเด็กนี่มาอีกแล้ว มาม่า เมรี่มาม่าอ๋อมันเป็นแม่ลูกกันเข้าใจละ คือแม่มันตายนะฮะแล้วลูกมันแบบถูกด็อกเตอร์โรคจิตหรือหรือพ่อของอายะนั่นเองทำร้ายร่างกายนะฮะโอเค ได้เกลมมาหนึ่งอัน คุณได้เกลมมาหนึ่งอัน ตอนนี้เราได้เกลมมาทั้งหมดเจ็ดส่วนยี่สิบเอ็ดนะฮะอ่าโอเคไปต่อ ก็ save ก่อน กันไว้อ่าโอเคอุ้ยห้องเลื่อนก็เยอะ อันนี้ part ที่สามนะฮะอ๋อก็เฉลยให้ ไอ้ตรงเนี้ยคือ choice ที่สองโคมไฟสี่อันก็นี่ไงคุณดูตรงนี้ นี่มันจะมีโคมไฟทั้งหมดสี่อันเออนั่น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 อันอันตรงนี้ตรงนี้โอ้โหมึงยังมาอีกโอเคไปแล้วครับ เชี่ย มาแบบนี้เดี๋ยวจะตบ อุ้ย นาฬิกาสีแดงไม่ใช่ไปต่อ ไปที่ห้องสมุดนะฮะใช่ไหม อ๋อไปแล้วโอเค ถ้าห้องสมุดไปแล้วก็น่าจะให้ไปที่เอ๊ะ กูเจอมึงประจำเลยว่ะตรงเนี้ยจากนั้นก็ถ้าเราก็คือผมเล่นไปอ่ะผมจะได้ออยมาใช่ไหม ซึ่งจะได้จากเตาแก๊สผมสีแดงก็ น่าจะแปลว่า รูสโนบอล ก็อ๋อเดี๋ยวก่อน เอ๊ะถ้าผมจำไม่ผิดเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะผมไม่รู้ปริศนาเกมนี้เท่าไหร่อ่ะแต่ก็พอพอพอเดาได้เหมือนกันว่าน่าจะไปทางนี้ เอ่อถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะต้องไป อ่า รูสโนบอลก็ถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะวะ ตึ๊ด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 เอานี่ นี่ปะวะ นี่ไอ้ต๊ดต๊ดต๊ดไม่กดไม่กดไม่ได้โอ้ช่างแม่งเอ้ยก็เดินหลงอยู่ในหน้า part สามนะฮะอย่างเงี้ยแหละเออ อันนี้มันจะไปไม่ได้อ่ามันต้องมีบันไดต่อ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต้องไปตรงนี้ part สามมันใช้เวลานานนิดนึงนะฮะก็ว่าเออผมเพิ่งเล่นสอง part ไปมาแล้วยังงงๆกับ part นี้อยู่เลย ไปแล้ว อืม ว้าว ห้องมันล็อกขอบคุณครับ โอ้โหเสียงหมาขอบคุณครับ <laughs> ผิดห้อง ไปตรงนี้โอ้ ไปแล้วอืม เชี่ย restroom อ่าฮะ น่าจะมาตรงนี้ใช่ไหม อันนี้มาแล้วโอเค ปุ๊บโอ้โหกดผิด เดี๋ยว นี้ไป อันนี้อ่านแล้วโอเค มันจะให้เราไปที่เอ่ออุ้ยเลือด ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำไปแล้วนี่ ไปที่ห้องครัวชัวร์เลยโอเค ไปแล้วว้าว เสียงกิน ยั่วกูมากเลยโอ้โหแม่งตรงนี้ยังไม่เลิกเลยแฮะ อร่อยไหมนะ โอ้โหไม่เอาเสี่ยง เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดรูสโนว์บอลจะอยู่ ตรงไหนวะ เดี๋ยวขอเวลานอกนะฮะขอนั่งคิดก่อนอ๋อโอเคครับ มันจะมีพรมสีแดงตรงนี้อยู่อะถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ปะ ไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวผมงงๆอยู่นะเหมือนกันนะเนี่ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมานี่ก่อนโอเค อ่าอ๋อโอเคครับ ห้องสมุด เมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปอ่านคอมเมนต์อะไรมาก็ ไม่คือบางทีมันก็ไม่เข้าใจอ้าว โอเคครับห้องสมุดอยู่ที่นี่นะ ก็ เมื่อกี้ผมก็ใต้ตัด part ไปช่วงหนึ่งก็คือช่วงหนึ่ง อู้ช่วงหนึ่งนะฮะเออดูไม่ใช่ไดอารี่เออ ล็อกอีกขอบคุณครับเออ ตายเหอะโอ้อ่านแล้ว โอ้ไม่ใช่ โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอบคุณไปแล้วไปแล้วแล้วโอ้โห โหดร้ายจริง ก็ยังมาวนกลับมาที่ห้องครัวเหมือนเดิมนะฮะอ่าอาจจะงงว่าทำไมผมตัดเยอะจังเลยก็เนื่องจากว่าผม ยังงงๆกับไอ้นี่อยู่อ่าโอเค ใช้สโนว์บอลนะฮะ โอเค เย้ยแม่งโคตรมืดเลย เฮ้ยไฟฉายนี่ใช่ละฮะอ่าลงมา snowball ใช่ไหมไม่ต้อง โอเคครับลงมาโอ้โหโคตรมืดเลย เจออะไรปะวะ เอ๊ะมีถัง พระถัง ถังนี่มาจากถังเบียร์โอเคครับไปที่ห้องนี้ เอาล็อกอีก ขอบคุณครับเยี่ยมเลย เอาล็อกเออดี snowball ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ kitchen kitchen ไลมาที่ห้องครัวใช่ไหมอ่า มันล็อกอีกอ้าวเยี่ยมเลย ก็ตอนนี้น้ำมันยังใช้ไม่ได้นะฮะเพราะว่า เอ่ออืม เดี๋ยวขอเวลานอกแป๊บนึงนะครับขอไปนั่งอ่านแป๊บนึง สรุปมาที่เรียบร้อยแล้วว่า เอ่อที่ต้องไปก็คือไปที่ห้อง Taxi My Room ไปที่ห้องผีตาบอดนะผมไม่รู้ว่าห้องไหน แต่ ก็ยังงงๆกันเนี่ยว่ามันอยู่ห้องไหน ตรงเนี้ยเราต้องหาไฟมาดับนะอ่า ซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไร กูจะรู้กับมึงไหมเนี่ย อ่าเนิ่นนานแล้วก็มีโอ้ ไปแล้วโอ้ยเชี่ยโว้โห จะโหดกับกูไปนะใช้เวลานานหน่อยนิดนึงก็เพราะว่าผม ไม่รู้เส้นทางนะฮะอ่า มาเซฟตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค เผาเหรอ ไฟเผาอ๋อ นึกออกแล้วครับ นึกออกแล้วนึกออกแล้ว ก็โอ้เชี่ย เอ่อถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่า ขอบคุณครับ โอ้ยเชี่ยโอ้ยเชี่ย ขอโทษขอโทษอืม ก็ยังโหดกับกูไม่เลิกเลยนะเนี่ย ก็คือผมต้องหาทางที่ทำให้ snowball อ่ะนี่ให้ได้ห้องนี้เออ มาทำไมห้องนี้ ไปแล้วว้าว เอาเอากดผิดกดผิดกดผิดเออโอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ โหดจริง แม่งล็อกอีก เยี่ยม ผมยัง ติดอยู่ที่ห้องสมุดเนี่ยนะฮะอ่าก็ยังไม่รู้เลยว่า มันได้ทำอะไร อืม ล็อกอีก ขอบคุณครับ อ๋อ นึกออกแล้วครับ Lesson room โอเค ต้องเข็นเก้าอี้นะ ใช่ปะ นี่มันใช่ ไม่ใช่ ห้องสมุดปะวะ ห้องสมุดก็ไม่ใช่ เอ๊ะ เดี๋ยว ห้องสมุดไม่ใช่ ผมต้องไขปริศนาตรงนี้ให้ได้ก่อนว่า เอ่อ ไอ ไอห้องนั้นน่ะ อ่า นั่นแหละ อืม ไม่ใช่ ไอเซรูมไม่ใช่ กล่องมีด กล่องมีด อ๋อ เดี๋ยวนะ Letter room อ๋อ นึกออกแล้ว อ่า นึกออกแล้ว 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 โอ้ย โอ้โห อีสรูมไม่ใช่ ห้องนี้ ห้องนี้แล้วเหรอ ไม่ใช่ห้องนี้ อ่า ไปแล้ว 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 ว้าว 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 อ่า ห้องนี้ครับ นั่นแหละ เข็นเก้าอี้ อ่า ว่าแล้ว นี่ อันนี้ นี่ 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 นะฮะ อ่า โอ้ย เชี่ย อ่า นั่นแหละ อ่าฮะ อ้าว ไม่ใช่ เออ กูก็โง่เนาะ เอ๊ย ยังไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ เข้าใจละ นี่อย่างนี้ อ่าฮะ ปึ๊บ แน่ ได้มีด เดี๋ยวนะฮะ แป๊บหนึ่ง เมื่อเราได้มีดแล้ว เอ่อ ห้องข้างๆก็จะเห็นมีดกับกล่องไฟแช็ก ถ้าห้องข้างๆกับไฟแช็กก็แสดงว่าว่าแล้วครับ ใช่เลยห้องนี้ เรดรูม ไม่ใช่ อ่ะ ไม่ใช่อีก ห้องข้างๆงั้นเหรอ ไม่ใช่ อ่า เดี๋ยวนะ อาจจะกินเวลาคุณไปเยอะพอสมควรนะฮะ โอ้ยเชี่ย วิ่งทางนี้ อ่า นั่นแหละ ไปแล้ว เอ๊ะไฟฉาย kitchen ไม่ใช่ ลงไป มันล็อกอีก อืม เยี่ยมเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมชักไม่แน่ใจแล้วว่า ที่ไหนวะ โอ้ยเชี่ยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ไปแล้ว โอ้ โหดจริง อืม ไอยเดี๋ยว ไม่แน่นะฮะ อ่า ไอเนี่ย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  อ๋อ save ผิด นี่มัน save เออ ใช่แล้ว อะ ไม่ใช่ ดอก ตุ๊กตาปะวะ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ เอ part นี้ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นิดนึงนะฮะ เพราะว่า เราไม่รู้ว่าไปที่ไหน bedroom bedroom คือผมงงคงอยู่ที่นี่ตลอด อืมไม่มีเหี้ยอะไรเลย คือได้มีดมาได้น้ำมัน oil มาก็ อ๋อ นึกออกแล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่ห้องครัวเหมือนเดิมฮะ ไปที่ห้องครัวเหมือนเดิม อ่ะ frame rate ตกอีก ไม่ได้ เยี่ยมเลย ไม่ได้อีก เยี่ยม เอ๊ะ แล้วเขาจะให้พี่มาทำไมวะ เดี๋ยวเราจะลองกลับไปที่ห้องนั้นดูนะฮะ อ่า ว่า เราจะไปได้ไหม อ่า เอ๊ะ เดี๋ยว ไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย เริ่มมึนแล้ว เริ่มมึนแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อไอ้เหี้ยอีกแล้ว บ๊ายบาย โอ้โห เริ่มต้นตรงนี้ใหม่เลย อู้ ตายเหอะ ใหม่ แสดงว่าได้มีดแล้วใช่ไหม ไอเทมใช้ไม่ได้ตรงนี้ โอ้ เยี่ยมเลย ได้มีด ได้ snowball ได้อะไรแล้ว โอเค เหมือนเดิม ลงไปตรงนี้เหมือนเดิม ไอสัตว์ โหดจริงๆ ไปไม่ได้ คือถ้าตราบใดถ้าเรายังหาน้ำมันไฟแช็กไม่ได้อ่ะ อ๋อ มันต้องมีรูอ่ะ มันต้องมีรู มันต้องมีรู ไอสัตว์ อืม มันต้องมีรู เชิญแดกไปเหอะไอ้เหี้ยมาหลายรอบละ มีรูเหรอ เอ๊รูแถวนี้มันไม่มีนี่หว่า เอ๊รูอ๋อ นี่ฮะ ไปเลยสโนว์บอล ปุ๊บ อ่าโอเค ปุ๊บ ไอ้จึ๊กตึกกระตึกกระตึก ปุ๊บปุ๊บเย่ เย่ ต้องมีไฟแช็กแถวนี้สิ อ่านี่ไงครับ ไลเยอร์น้ำมัน เวนเอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเคเยี่ยมมากสโนว์บอล เสร็จแล้วเราก็ อ้าว เวนเอ้ยไม่ไฟดับเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างหลังเรานะ คิดเองมั้ง อ่ามันล็อก โอเค หลังจากที่ไขปริศนานานพอสมควรนะครับเพราะเพิ่งรู้ว่าเฮ้ยมันมาจากไหนเฮ้ยโอ้โหเยอะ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 ไปแล้วโอ้โหแม่งดักเลยแม่งดักเลยมึงดักเลยมึงไปแล้ว โอ้โห โอ้ ทางไหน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 ห้องครัวห้องครัว นั่นแหละโอ้โหเยอะชิบหายเฮ้ยกลับมาที่เดิมไม่ใช่ห้องนี้อ้าว ยังไงเนี่ยอ้าวไปทางนี้เออนั่นแหละ มาแล้ว โอ้โหเลือด อะไรเนี่ย เดดวินโอ้โหเดี๋ยว save ก่อนแล้วกันนะเริ่มขนลุกละ อ่าฮะออกว่าละไม่ใช่ฮะต้องไปที่ตู้คนหนังสือก่อนผิดทางผิดทาง โอ้ยเออโว้โอ้โหขึ้นมาขึ้นมาบนนี้บนนี้อ่านั่นแหละ อ่าห้องนี้ ไม่ใช่อ้าว ผิดอัน เอ๊ะมันให้ทำอะไร Fryer Oil อ๋อ นึกออกแล้ว เหมือนเดิมลงไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมโว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออนั่นแหละอืมเกือบมองไม่เห็น อ่า โอเคครับนี่ไง หยิบหยิบไฟแช็กขึ้นมานั่นแหละ ไม่ได้โอ้โหขอบคุณครับหยิบไม่ได้สักอย่างเลย โอ้ย อืมถ้าใจขนาดนี้นะ อืม ไม่ได้เรื่องเลยเอา อ๋อนึกออกแล้ว มันก็คือหมานั่นเอง ไปแล้วไปแล้วเออนั่นแหละ โอ้โห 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 เยอะเลย เยอะเลยอ้าว มีดมีดก็สู้ไม่ได้ เยี่ยมเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา พักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ ไปละ โอ้ไอ้เชี่ย เจ็บ อื้อหือ มาข-มาขนาดนี้นะ เอาเป็นว่าเราขอพักแค่วิธีนี้ก่อนนะ ก็สำหรับ part ที่สามนี่ก็ ต้องจบไปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าเนื่องจากว่าผมหาทางไปไม่เจอละ ตันมาก บอกก่อนเลย บันไดได้ไฟแช็กมาเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ ก็ โอเค เดี๋ยว save ก่อนแล้วกัน สำหรับเกม Mad Father ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ See you again บ๊ายบายครับ ปวดหัวเลย ปวดหัวเลย หาทางไปไม่ได้